สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องnini Channel นะและในวันนี้นะครับเราก็ทำการ React นะครับ T-Pop วงการ T-Pop ของเรา นั่นคือ 4EVE นะครับ เขามาในบทเพลงหยดน้ำตานะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม โอ้ยสดใสทะเล อยากไปเที่ยวทะเลเลยอะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืน ก็คิดว่าดีขึ้นแล้ว จนบางงานที่เราได้มาพบเจอ
สวยมาก
เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมา
ดีมากเพลงดีอ่ะ
ได้แค่มองขึ้นฟ้า
โอ้ชอบชอบชอบเพลงเนี้ย
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลา
โอ้ยเพลงดีอ่ะ
ที่ฉัน ลืมเธอ คงเป็นเพราะแรงโน้มถ่วง ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมาแต่สลายลงไป อย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะใคร ฉันไม่โทษรักที่เธอทำฉันไม่ต้องเสียใจ แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่
ดีอ่ะ
อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมา ได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องคือร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า
โอ้ย MV สวยมากเลยอ่ะ
ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ เพราะฉันยังไม่กล้าพอ หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
ฮาน่า
ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันและเธอ
อุ้ยดี โอ้ใส่ไฟ อุ้ยชอบชอบชอบ
หยดน้ำตา
โคตรสวย
ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไป
โอ้ยเพลงเพราะด้วย
ก่อน
แอบ sad แต่ดีมากครับก็จบลงแล้วนะสำหรับการ React นะครับมิวสิกวิดีโอของ 4EVE นะครับหยดน้ำตานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องnini Channel ตรงนี้เลยนะครับผม